ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ หลังจากที่เราทำภารกิจแล้วนะคะก็มาทานข้าวร่วมกันก่อนที่จะไปลุยงานต่อเนาะ
เรามองไม่เห็นแล้วก็สาธุไปแล้วกันนะ ก็อยากด่าเข้ามาก็ด่าได้ไม่เป็นไรเพราะว่า คนเราเนี่ยมันก็ต่างความคิดนะบางคนอยากด่าบางคนก็อยากจุ๊บแก้มก็มีเลยนะมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็คิดซะว่าเขาเหงา
ไม่มีใช่ไหม
ที่ไฟเข้าไข่ห่อนแห้งไหม
อะไรเที่ยวไม่ได้นะยางว่าอะไรเต่า
อืม
กินน้ำอีกสักหน่อยหนึ่งนะทุกคน
ถ้าอยากกินหมูแบบ
มาพี่
ไกลอะไรกัน
เหมือนเดิม
หลายอย่างเลย
เอาเลย
กินข้าว
ค่ะ
เอาเลย
พี่ธิดา
จะดีไม่ดี
อันนี้ข้าวใครข้าวเสือเหรอ
ใครตัดสินเราไม่ได้หรอกนะหลักๆก็ตัวเรานี่แหละ
ตักได้พี่ในหม้อ
นะตัวเรานี่แหละ
มาพี่ตะวันมา อร่อยอร่อย
ว่าเราเป็นเหมือนคำที่เขาด่าไหมหรือเราเป็นเหมือนคำที่เขาชมไหมเราต้องคิดตัวเองเราต้องรู้จักตัวเองว่า
ตัดออกตัดออก
นะเราได้ไม่คิดมาก เราต้องรู้จักตัวเองว่า มันจริงที่เขาด่าไหมหรือมันจริงที่เขาชมไหม
ไปเอาโทรศัพท์ก่อน
ตัวเราเรารู้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาด่าเพราะเขาไม่รู้ว่าตัวเราเป็นยังไงเรารู้ว่าเราเป็นยังไงปั๊บเราก็ไม่ได้สนใจเขาที่เขาด่า
อร่อยมาก
เพราะว่าตัวเราก็คือตัวเรา
เอาเลยกิน
คนที่ด่าก็ไม่รู้จักเราหรอก
เอาเลยย่า
อืมพี่
คน
เดี๋ยว
ตะวัน
ที่ชมเราบอกน่ารักนะอะไรประมาณเนี้ย
ต้องไปหายาก่อนอาหารกินก่อน
เราก็ชอบ
นั่นแหละก็กินนี่แหละแล้วค่อยกินยา
เดี๋ยวดูลอตเตอรี่ก่อน
คนด่าเนี่ยก็ด่าอยากด่าก็ด่าไปเพราะว่าเราก็ไม่ทำอะไรให้คุณด่าใช่ไหม
นะครับ
คุณจะด่าเราเพราะอะไรเพราะเราไปมอบเครื่องช่วยหายใจให้ผู้ป่วยกับโรงพยาบาลอย่างนี้เหรอ ถ้าเราไปปล้นธนาคารอย่างเงี้ยคุณค่อยด่าก็ไม่แปลกนะ
ความเจ้าผมดี
แมนบอ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเสียหายไม่ทำอะไรไม่ดีเนี่ย แล้วเขามาด่าเราเราจะสนใจทำไมล่ะคะ เพราะจริงๆอ่ะ มันให้เห็นอยู่แล้ว
เจ้าหญิง
คุณอยากด่าเราก็ทุบไปก็แล้วกันนะ
งามแตะ
เอาที่สบายใจป้าแล้วกัน เอาที่สบายใจป้า
จะโกงเข้ามา
ส่วนใครอยากจะทุกข์ใจกับป้าก็แล้วแต่ ใช่ไหมคอมเมนต์ดีเนี่ยเราไม่ทุกข์นะเพราะเรามีความสุขเพราะเราสื่อสารกันได้
ข้าวหัวขาเอ้ย
ส่วนคนที่ด่าเราเนี่ยทุกข์แน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้สนใจคุณ
ข้าวเดี๋ยว
แต่ว่าเพียงแต่ว่าอยา
จ้าจะเอาไปบ้านแซ่บ
กทุกข์เพราะว่า อยากรู้เรื่องคนอื่นอยากจะ
ลูกพี่ไปด้วยแล้ว
ท่านครับมาไว้นะครับ
อะไรล่ะเขาเรียก
มาเด้อกินข้าวด้วยกันนะกินข้าวเด้อ
ห้ามเดี๋ยวนะห้ามกินน้ำโชว์เดี๋ยวก่อน
โอ้มีหมูย่างหมูกระทะด้วยนะ
ฮะ ใครออกไล่ ไม่ได้ออกไล่หรือเปล่า ขอบคุณที่ไล่ด้วยตัวคอย ขอบคุณค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะไปมอบเดี๋ยวรอพี่นวัดมาก่อน นัดป้า9 โมงนี่มัน9:15แล้ว
ไปหา
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
แต่ยังไม่เห็นเลย
ไม่อยากได้แฟนที่ดีเหมือนดังลุงพล แน่ <laughs> จะอยู่ที่ไหน อะไรนะเราไม่ได้แล้ว
ก็มีแต่คน
ก็มีแต่คน
กดไลค์ลุงพล
กดไลค์ลุงพล
ทุกคนให้กำลัง
ไม่ตั้งใจร้องนะคะ
รู้จัก
ดันตา
มาข้าว
ใช่ เขาด่าเราเนี่ยคนที่ทุกข์ก็คือเขานั่นแหละ เพราะว่าเขา
ตามเสียง
ตั้ง เขาตั้งฐานความคิดของเขาอยู่ที่การด่าการสาปแช่งการบูลลี่
หน้าตาไม่ได้ใจดีเหมือน อะไรนะไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตาพูด
อะไรพวกนี้เนี่ยเขาตั้งชีวิตเขาให้อยู่ในเกณฑ์ตรงนั้นแล้วเนี่ย
เออนี่แหละเห็ดพึ่งทุกชนิดเปรี้ยวหมด
ชีวิตเขาไม่มีความสุขหรอก คนเราถ้าตั้งเกณฑ์ การดำเนินชีวิตของตัวเองด้วยการที่ดูถูก
เปรี้ยวเหรอ เห็นไหมเขากิน
เห็ดพึ่ง
เหยียดหยาม
ไม่เป็น
ทุกชนิดเปรี้ยวหมด
คนอื่นดูหมิ่นดูแคลนคนอื่น ไม่มีความสุขร้อยทั้งร้อย ส่วนป้าเนี่ยมาตรฐานป้าอยู่ตรงไหนคะ
แบบเดียวก็มาคู่มาเนี่ย ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาเต็มเป็นป่าอยู่แล้วแล้วรถได้น้องเหรอไม่ต้องเอาเลยให้ต้องงอกหมดแล้ว
อยู่ตรงว่า เอาที่เราสบายใจ
เขายังง่ำอยู่แล้ว
โอ้ยไม่เอาเฮ้ยนี่เขาก็ละอายเขาแล้วลงมือมันไม่ได้เฮ็ดอยู่ก็อย่างเขาว่าเขาไปเมื่อเป็นก็อย่าง
ไม่ว่าใคร ไม่ไปแซะใคร
เอามันนึงเนาะ
ใครจะไลฟ์ช่องไหนก็ไม่เคยเข้าไปแซะ
นึ่งละถุงไว้จำแจ่ว
เขาจะต้มมาไว้
ถ้าเข้าไปก็ไปกดไลค์
ย่ำกินย่ำมันไม่ได้อย่างนั้น
ไปส่งหัวใจเข้าหัวใจ
ใช่นะครับ
ย่ำไว้เฮ็ดหัวความหมายน่ะ
ให้
เป็นแท่นอยู่ละเจ
ไม่ได้เอาเป็นปีแล้ว
ไม่ได้เคยว่า
มันออกหลาย
เฮ็ดอันนี้นะเห็น
ใคร
ปีเป็นป้าแท้ๆ
มันอ้อนอ้อนหลายเป็นแท่นอะไรเห็ดอันนี้เนาะ
นอกจากว่าป้าไลฟ์แล้วมีคนเข้ามาว่าป้าในเนี้ย
ปีนี้น่ะจะมาปีนี้ไหนปีเก้าไม่ได้หลายเท่านี้
อืม
ปีนี้เอาเป็นมือเป็นมือเลย
ถ้าหากว่ามันนั่นก็ ดูแลตัวเองก็แล้วกัน
มันที่เก็บดอก
เอาให้มันพอดีพอดี
ไปพวกเขาเลยเขาดอกง่ายมากกว่าน่ะ
S P W O ขอบคุณค่ะหัวใจสีส้ม
พวกก็ซื้อมาเลย ก็ซื้อ
ได้พักเหนื่อยแล้ว
เป็นละโงกล้วนๆปลาซื้อมาแล้วไม่เอา น้องแอนจะเป็นอาหารมาก่อน
ของแอน
ของป้าใช้โทรศัพท์รุ่นไหนคะวสันต์
ไม่ตัดนะ
ที่บอกย่าไง
บอกได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
ป้าบอกว่าป้าบอกเอามาเลยไปด้วยกัน
คุณสุรดาขอบคุณค่ะ
ก็เลยมาก่อน
นี่ก็เป็นคอยกินเป็นที่ไหนนี่
แต่ว่านึ่งจำแจ่วนะมันจะอร่อยนะเห็ดอันนี้
โอเคนะคะ
ไปเห็นแบบนี้แล้วก็
คนที่จากไปก็คือ
นึ่งจำแจ่วแซ่บ
ยาเลย
เขา ไปในส่วนที่เขา
ชอบหรือเปล่า
ได้ไปแล้ว
เหรอ แล้วลบไปแล้วเราไปกู้มาตรงไหนจากที่ไหน
คนเราเนี่ยนะคะ จะเล็ก
ตรงขยะ
จะเล็กจะโตจะแก่จะอะไร
แกก็ว่า
วันสุดท้ายถึงเวลาเราก็ห้ามไม่อยู่หรอก
ทรายเต็มเลย ดินเต็มเลยกินไม่ได้
มันก็ต้องไปกันทุกคนนั่นแหละ
กินได้นิดหน่อย
ในส่วนเรื่องอื่นเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายกันไปนะ
โงบโงบ โงบ
มันยังไม่ถึง
นี่เลยถึงถามแม่ปีว่า
อะไรก็ เอาพอเพาๆเอาพอหอมปากหอม
ไปล้าง
เราต้องไปล้างเพิ่มอีกไหม
คออะไรประมาณเนี้ยอย่าไป
เวลาเรา
ถ้าต้มแล้วคือ
ทรงเกลียดทรงชัง
จะปรุง
มันล้างไม่ได้แล้วถ้าต้มแล้วมันไม่ได้
กันมาก ทั้งที่ความจริงยังไม่ได้
ล้าง มัน
พอดี
กระจ่าง
ไม่มีความหมายแล้ว
เผอิญคอยไม่
ก็อย่าไป
ล้างก็
ได้คิดว่าแบบสำเร็จรูปเนาะ
เอาแบบว่าใส่กลางก็แล้วกัน
คอยก็ใส่เครื่องใส่ลงกระทะเลยพลึบ
เพราะว่าเราถ้าทำสำเร็จเราก็ทำสะอาดแล้ว
<laughs> มันไปอยู่ข้างใต้หมดนู่นน่ะ มันติดในทิ่มไปก็
ล้างให้
ข้อแหกข้อแหก
พื้นทิ่มเลย
ฮะ
ค่ะ
ไม่อะไรโคตรไม่อะไรโคตรคืออะไร ป้าขายอะไรคะ
อย่างน้อยล้างสามน้ำ
ยังไม่ได้ขายอะไรค่ะก็เตรียมปักตะกร้าอยู่ก็ฝากด้วยนะคะช่องผสมพรปากแล้ว
ล้าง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 นะ
เมื่อกี้ค่อยกดไปมันเขียนว่ากู้ขึ้นมาแล้วมันไม่เห็นมีว่ากู้เฉย
ก็ แอนซ่าพารวยนะ ยังไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ แต่ก็ฝาก ให้ผ่านกฎเกณฑ์เขาก็แล้วกัน ปักเกณฑ์ไปแล้วกันไป เดินพาเลาะทีเนี้ยไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าเพราะว่า
ไปลบออกมา
ตอนที่ป้าเลาะในแสงมันจะจ้ามาก ลุงพลตัดหญ้าค่ะ อนุโมทนาด้วยค่ะ ที่จะไปมอบเครื่องช่วยหายใจใช่ไหม โอเคค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เคาะหัวใจให้นะคะ
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
หัวเริ่มร้อนแล้ว เราก็ทำงานกลางแจ้งแบบนี้แหละ วันเสาร์นี้มีโปรไหมคะมีจ้านะก็จัดโปรพิเศษทุกเสาร์แล้วกันนะ บางคนก็จะได้แบบเป็นจังหวะ ฝนตกกับป้าตกทุกวันเลยมันก็ครึ้มอยู่วันนี้ก็มีแต่ก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
โอ้เมฆมาแล้ว
จะตกแล้วเนี่ยเพิ่งมาคุณลีบอก
มาอีกแล้วพี่น้อง เมฆฝนกำลังจะมาอีกแล้ว
นะ อะไรนะ เจ้าจะขึ้นคอนเสิร์ตตอนไหนอยากสร้างบังไฟแสนไฟแสนมาสั่นมาเอาไปลองมาเป็นเรื่องของไฟแสน
โอ้ลอตเตอรี่เข้าดีแท้ นี่ค่ะหลังจากที่
อยากเห็นลุงบ้างจังอาจารย์มะลิ
ภารกิจยังไม่เสร็จนะคะแต่ว่าได้เวลาที่เราทานข้าวแล้ว
ผมเดินไปแล้วรอบนึง จะเดินอีกเหรอคะ
แล้วก็มาทานข้าวค่ะ เติมพลังก่อนนะที่จะไปลุยงานต่อนะ FC
ลุงอยู่ไหนคะลุงตัดหญ้าอยู่ค่ะ
มากินข้าว
อากาศก็
ลุงตัดหญ้าอยู่
กำลังจะมาแล้วฝนกำลังจะมาลุงช่างก็
อ่านไม่ออกเลยทำไม
นำเครื่องตัดหญ้านะแบบสะพาย
คนถามเยอะว่าลุงพลไปไหน
นะ หลังนะคะ
เราเดินเลาะแล้วนะ
ลุย
เราจะไปเลาะ
บริเวณนะ
หารอบก่อนปิดไลฟ์แล้วกัน
สวนหย่อมนะคะวันนี้คิดว่าลุงช่างจะตัดหญ้าทั้งวันเลยนะวันนี้นะเพราะว่าจะพา
ทำงานทำงาน
ทำงานเกี่ยวกับหญ้าทั้งวันเลยวันนี้
นอนเลาะอีก
นู่นนะให้ FC
ยังจ้ะยัง
นู่น
ไม่เลยแล้วมึงอยู่ตัวเนาะ
ป้าก็ไปให้กำลังใจลุงช่างนะฮะ
เดินอีกรอบนึงแล้วกัน
ไปแล้วไปแล้วนะฝนฟ้าครึ้มเลยเมฆกำลังฝนกำลังจะมาอีกแล้วนู่นนู่น ตัดออกมาแล้วก็จะสวยงามนะลานหลวงปู่ สวนหย่อมนี่สวยเลยนะคะโล่งนะคะน่าเดินค่ะนะตอนแรกเพราะหญ้ามันเยอะนะเราก็ไม่กล้าเดินเข้าไปเนาะเพราะว่าเรากลัวงูนะ FC ตอนนี้ก็มองไปก็สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ